โดยเฉพาะงานสำคัญเที่ยวนี้มันจ่ออยู่เยอะเลย หลังวันที่สามสิบที่จะมีการเลือกตั้งนี้ มันจะมีการถอดถอน เรื่องทุจริตข้าว คงจะมีอย่างแน่นอนพี่น้องโดยเฉพาะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะถูกถอดถอนใช่ไหมพี่น้อง เพราะว่าถ้าปปชชี้มูลความผิด ยิ่งลักษณ์ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ปปชก็ต้องส่งเข้าวุฒิเพื่อลงมติถอดถอน การถอดถอนเท่ากับว่าเขาจะถูกห้ามทำงานการเมืองไปอีกหลายปีพี่น้อง
อาจารย์ฮะ จะได้บอกให้พี่น้องรู้ว่ากรณีที่จะเป็นเหตุให้เกิดการถอดถอนได้ พี่น้องครับ กรณีส่อให้เห็น นะครับแค่ส่อให้เห็นนะ ยังไม่ต้องพิสูจน์ว่ามึงทุจริตชัดๆเลยนะส่อให้เห็นว่าร่ำรวยผิดปกติเนี่ย ไม่ใช่ร่ำรวยแบบมีเงินเดือนเดือนละแสนแล้วมันก็ควรจะรวยเท่านี้เท่านี้แต่เดือนละแสนเอ้ยทำไมมีรายได้เข้ามาเดือนละสามร้อยล้านอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมมันขนกระเป๋าไปต่างประเทศทีละยี่สิบใบแต่เอากลับมาแค่สี่ใบสิบหกใบหายไปไหนสี่สิบเที่ยวบินนะอาจารย์ พฤติกรรมที่ส่อว่าร่ำรวยผิดปกตินั่นเป็นกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองพี่น้องครับส่อว่ากระทำผิดกฎหมายกระทำผิดรัฐธรรมนูญ กระทำผิดต่อหน้าที่ในทางราชการ กระทำผิดหน้าที่ในการยุติธรรม พี่น้องครับแม้กระทั่ง กระทำผิด ประด้วยด้วยประมวลจริยธรรมยังต้องถูกถอดถอนได้เลยรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ย เพราะฉะนั้นช่องทางและเรื่องราวพี่น้องครับ เมื่อกี้อาจารย์เจิมศักดิ์พูดมาแล้วว่าอันที่หนึ่งเรื่องกรณีนายนิคมเนี่ย เป็นการปฏิบัติหน้าที่นะครับที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ กรณีข้าวเป็นกรณีที่ ส่อว่าร่ำรวยผิดปกติส่อว่าทุจริต คอร์รัปชัน ยังมีกรณีอื่นๆอีกเยอะอาจารย์นะ
อย่างเช่นกรณีจะแยกแผ่นดินล่ะ
อ่ะกรณีจะแยกแผ่นดินเนี่ยแม้ว่านางยิ่งลักษณ์บอกว่ามันจะแยกได้ยังไงในเมื่อฉันไม่ได้ไปอยู่ที่โคราชด้วยอ่า
เออ
พี่น้อง กรณีนี้เนี่ยเขาบอกว่า ถ้ามีพฤติการที่ส่อว่ากระทำผิดกฎหมาย กระทำผิดรัฐธรรมนูญก็ถูกถอดถอน การกระทำผิดกรณีคืออะไรครับหนึ่ง มีคนในคณะรัฐมนตรีของตัวเอง ชื่อว่านายจารุพงษ์เรืองสุวรรณใช่ไหม
ใช่
ยืนยันรับรองมติสิบเจ็ด สิบเอ็ดข้อที่นายณัฐวุฒิใสเกื้อและณัฐวุฒิมันก็เป็นรัฐมนตรีอยู่ในคณะของยิ่งลักษณ์
ถูกต้อง
จารุพงษ์ก็รัฐมนตรีในคณะยิ่งลักษณ์เพราะฉะนั้นนางยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะปัดความรับผิดชอบเมื่อคนของตัวเองคณะรัฐมนตรีของตัวเองประกาศแยกดินแดนบอกว่าฉันไม่รู้ฉันไม่ทราบไม่ได้แล้วครับ
เรื่องกรณีสองล้านล้านล่ะ
สองล้านล้านเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับ ศาล ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยแล้วชัดเจนแล้วนะครับกฎหมายนี้ตกไปแล้วเป็นโมฆะไปแล้ว ประเด็นอยู่ที่อย่างนี้พี่น้องครับอยู่ที่ว่าการที่นางยิ่งลักษณ์ชินวัตรเสนอกฎหมายไป แล้วการเสนอกฎหมายไม่เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ถ้าพิสูจน์ได้ว่า ส่อว่าจงใจปฏิบัติให้ผิดไปจากรัฐธรรมนูญพี่น้องครับแน่นอนครับนอกจากถอดถอนติดคุกด้วยครับติดคุกด้วยติดคุก
พี่น้องเห็นไหมว่าวุฒิสภากำลังจะต้องทำหน้าที่ที่สำคัญ แล้วกรณีที่ไปโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีเลขาสมช.อย่างไม่ชอบจนศาลต้องสั่งว่าต้องกลับย้ายเขากลับที่เดิมอย่างนี้เนี่ยจะต้องโดนด้วยไหม
กรณีคุณถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยเป็นอีกอีกกรณีหนึ่งเรียกว่าอย่างนั้นนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกมาตราหนึ่งพี่น้องครับ รัฐธรรมนูญเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเรื่องการถอดถอนนะของวุฒิสมาชิกวุฒิสภา แต่อีกกรณีหนึ่งการทำหน้าที่ของฝ่ายบริหาร หลักเลยนะครับหลักกฎหมายเนี่ยไอ้ตรงนี้มันอยู่มาตราสองร้อยหกสิบหกบอกว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะไปก้าวก่าย จะไปแทรกแซง นะเพื่อประโยชน์ของตนเองหรือของผู้อื่น ในกรณีดังต่อไปนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ทำไม่ได้ นี่หลักเลยกรณีอะไรบ้าง พี่น้องครับกรณีนะครับการปฏิบัติราชการการดำเนินงานภายในหน้าที่ประจำของข้าราชการ นั่นหลักคุณไปแทรกแซงไปก้าวก่ายเพื่อต้องมีเจตนาพิเศษนะ คือเพื่อประโยชน์ของตนเองหรือผู้อื่น ข้อเท็จจริงนี้เรามาดูกันสักนิดหนึ่งว่ามันเพื่อประโยชน์ของใครหรือเปล่า ที่กรณีวงเล็บที่สองเรื่องที่สองก็คือการบรรจุหรือการแต่งตั้งโยกย้ายหรือการโอนนั้น ของข้าราชการนั้นนอกจากย้ายเรื่องของการโอนเรื่องการบรรจุเรื่องการแต่งตั้งการปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้าทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง หรือผลประโยชน์ของคนอื่นพี่น้องครับตรงนี้แหละ ประเด็นปัญหามันอยู่ที่ว่านายกจะกระทำมิได้ ข้อเท็จจริงนี้ปรากฏว่าอย่างนี้ครับความจริงคุณถวิลเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเขาเลย นั่งอยู่เลขาสมชเฉยๆเพื่อนเตะเก้าอี้ เลื่อยขาเก้าอี้ทิ้ง เพราะ เพราะว่ามันมีการไปขวางทางปืนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีนั่งเป็นผบตรอยู่ แต่ว่าเป็นผบตรเนี่ยกว่าแกจะเกษียณเนี่ยมันมีคนรอคิวที่จะขึ้นมามันขึ้นไม่ได้ และคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นพี่น้องครับ ถ้านับวงศาคณาญาติเนี่ยเป็นน้องของพี่สะใภ้ อ่าน้องของพี่สะใภ้ น้องของ ของเอ่อ น้องของเมียของพี่ชาย พี่น้องก็คือพลตำรวจเอก เพรียวพันธ์ดามาพงศ์น้องของนางกระบังลมซึ่งเป็นเมียของไอ้นายดูไบ เพราะฉะนั้น มันก็มีความใกล้ชิดฐานะเครือญาติชัดเจน
ไม่กล้าเอ่ยชื่อนี่กลัวระเบิดเหรอ
ก็ทักษิณนางไอ้ ชื่ออะไรพจมาน
<laughs>
คือเพียวพันธ์เนี่ยเมียพจมานแต่ว่าพูดถึงพจมานเนี่ยพี่น้องเฉยๆแต่บอกนางกระบังลมเนี่ยรู้สึกว่ามีอารมณ์หน่อย มันบอกอีนางนกแสก ถ้าบอกชื่อว่าชื่ออะไรแล้วนะ นกแสกธิดาพี่น้องก็เฉยๆแต่บอกนางนกแสกเออรู้สึกเข้าท่าดีได้อารมณ์
ธิดา
พี่น้องครับตรงเนี้ย
ตกลงตกลงตกลงเขาย้ายคุณถวิลออกเพื่อที่จะเอาวิเชียรพจน์โพสีไปนั่ง
ใช่
ทำให้ที่นั่งมันว่างแล้วไปเอาน้องของคุณหญิงพจมานขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำลังจะบอกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ บอกอย่างนั้นเลย อาจารย์บอกให้เรียบร้อยแล้วนั่นแปลว่าการโยกย้ายนี้พี่น้องครับ เป็นการโยกย้ายที่กระทำการเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและผู้อื่นด้วยสองอย่างบวกกันเลย ผลประโยชน์มึงด้วยตระกูลมึงด้วยแล้วก็ น้องเมียพี่สาวน้องอะไรเออด้วยเออน้องกระบังลมอ่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับมันชัดเจนที่สุดว่าคุณได้กระทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญไปแทรกแซงก้าวก่ายในระบบราชการของข้าราชการประจำศาลถึงวินิจฉัยตัดสินออกมาอย่างนั้น เป็นศาลปกครองสูงสุด
ตกลง ตกลงพี่น้องเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าสวที่จะเลือกกันเข้าไปเนี่ย จะไปทำหน้าที่สำคัญมากนับตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไป คำถามคือสวรุ่นที่มาจากการเลือกตั้งเมื่อปีสี่สาม เลือกคุณกับผมเนี่ย ไปอยู่ในสมาชิกไปอยู่ในวุฒิสภา คนเนี่ยเขากลด่ากันว่าเป็นสภาทาส เราเองก็เจ็บร้อนไปด้วย เพราะคนส่วนมากที่อยู่ในวุฒิสภารุ่นเรามันก็เลวจริงๆใช่ไหม
พี่น้องตอบแทนแล้ว ตอบให้เรียบร้อยเลย
ประการแรก ที่มันเลว เพราะ ไม่อยากจะโทษคนเลือกเข้ามา แต่คนเลือกเข้ามาไม่ดู ว่าวุฒิสภาหรือสมาชิกวุฒิสภาไปทำหน้าที่ที่สำคัญต้องถอดถอนนักการเมือง ดันไปเลือกเครือญาตินักการเมืองเข้ามา เป็นผัวบ้างเป็นเมียบ้างเป็นพ่อบ้างเป็นลูกบ้างเป็นพี่บ้างเป็นน้องบ้าง พวกนี้เนี่ยผมประเมินประเมินมีอยู่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสวรุ่นเราสองร้อยคน
เฉพาะพวกผัวเมียพี่น้องญาติพี่น้องใช่ไหม
อ่ามีประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเครือญาติกับนักการเมือง ต้องหวังพึ่งพานักการเมืองตกลงคน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ มันก็เริ่มเป๋ตั้งแต่ต้นอันนี้เป็นอันแรกใช่ไหมครับ
ครับนอกจากนั้นพี่น้องครับก็ยังมีพวกนี้อีก พวกที่มาเวลามาประชุมเนี่ยนะมันเซ็นชื่อเสร็จมันหายเลยนะไอ้สวพวกนี้นะ ผมก็สงสัยจารย์มีอยู่หลายคนผมก็ถามเฮ้ยมึงไปไหนวะเซ็นชื่อเสร็จกูไม่เห็นมึงประชุมเลยมันบอกพี่พี่ ผมอยู่ตรงนี้นะ ผมก็ไม่ได้งานเลยอ่ะ ผมไปตามกระทรวง ผมก็ไปหาอธิบดี อธิบดีมันรู้นะว่าผมเป็นสวมันต้อนรับดีจังว่ะพี่เออนอกจากกินกาแฟเสร็จผมขอถนนก็ได้นะ
โอ้
เออขอคลองก็ได้นะเอ้ยขอก่อสร้างอาคารโรงเรียนนี้ก็ได้นะสร้างโรงพยาบาลก็ได้นะมันได้หมดพี่น้องครับวันๆมันก็ไปนั่งอยู่กับพวกนักการเมืองและตามกระทรวงทบวงกรมต่างๆเพื่อหางานของานก็คืองบประมาณของพี่น้องประชาชนมันก็เอางานพวกนี้ครับ เนี่ยความเป็นสวที่คนหลายคนประชาชนหลายจังหวัดเลือกไปพี่น้องครับพี่น้องก็หารู้ไหมว่าไอ้สวพวกนี้มันก็เอาความเป็นสวไปทำมาหากินโดยงบประมาณแผ่นดินของพี่น้องประชาชนนี่แหละครับ นั่นก็อีกประเภทหนึ่ง
พี่น้องจะเห็นได้ว่าคนประเภทที่คุณพิเชษฐ์หยิบยกขึ้นมา ถึงเวลาจะต้องถอดถอนนักการเมืองถึงเวลาจะต้องตรวจสอบข้าราชการตรวจสอบนักการเมือง มันจะกล้าทำไหมพี่น้อง เพราะมันขายตัวไปตั้งแต่ต้นเอาผลประโยชน์จากเขาไปของานเขามาตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมครับ มันมีสวอีกประเภทหนึ่ง คือประเภทที่น้องรับราชการ กำลังจ่อจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด กำลังจ่อจะเป็นอธิบดี กำลังจ่อจะไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจ สวพวกนี้ก็เลยปันใจให้กับนักการเมือง เพราะหวังว่า น้อง จะได้พี่หรือน้องจะได้รับตำแหน่งที่พึงปรารถนา พวกนี้ก็มีอีกจำนวนหนึ่งใช่ไหมครับพี่น้อง
นอกเหนือจากนั้นอีกนะอาจารย์นะ นอกเหนือจากนั้นมันก็ยังมีบางพวก นะ ทำสองสามอย่างนี้แล้ว ไอ้นี่หนักอีกเลย พอถึงเวลานะรายเดือนเนี่ยมันมีรับเป็นรายเดือนกันอีก พี่น้องจำได้ไหมครับสมัยรุ่นพวกเรารุ่นอาจารย์เจิมศักดิ์รุ่นผมเนี่ยมีสวประมาณหกสิบคน นี่ได้รับการบอกกล่าวได้รับการบอกเล่าจากพวกเขาเลย ว่าพวกมันเนี่ยหกสิบคนโดยประมาณรับเงินเดือนเดือนละห้าหมื่นจากทักษิณชินวัตรพี่น้อง แค่นั้นยังไม่พอนะ ยังไม่พอ มันยังรับรายคดีเรียกว่างี้รายกรณีรายครั้งของการเลือกองค์กรอิสระ ถ้าเลือกเล็กๆเช่น ผู้ทรงคุณวุฒิของอัยการผู้ทรงคุณวุฒิของศาลอาจจะรับกันสักห้าหมื่นแสนหนึ่ง แต่พี่น้องครับถ้ามีผลกับการเลือกตั้งเช่นกกต.มีผลกับการตรวจสอบการทุจริตเช่นปปช.ที่ทำงานวันนี้หรือศาลรัฐธรรมนูญพี่น้องครับมันรับกันครั้งละห้าแสนน่ะห้าแสนเป็นอย่างน้อยพวกนี้มันรับกัน
รับเพื่อที่จะไปโหวตที่จะไปเลือกตามที่ถูกสั่งมาจากทักษิณ และพี่น้องรู้ไหมผมต้องเปิดเผยความจริงอย่างหนึ่ง ไอ้สวคนนั้น ที่นั่งอยู่ ในสภานั่งข้างหลังผมด้วย ไม่ใช่หลังตรงเป้งแต่ว่านั่งแถวหลังจากผม คุณพิเชษคงจะนึกหน้าออก มันนะเป็นตัว center ใหญ่เลยในการแจกเงินในการเชื่อมกับทักษิณใช่ไหมครับ และบัดนี้ รุ่นนี้ก็ลงอยู่ในจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานด้วยพี่น้องลงใหม่อีกแล้ว